สวัสดีครับพบกับพี่โตอีกแล้วนะครับวันนี้พี่โตจะพามาดูไร่มันสำปะหลังแปลงนี้นะครับผมแปลงนี้เป็นของ เพื่อนบ้านนะครับผมนี่ พามาดูไร่มันสำปะหลังของเพื่อนบ้านนะครับผม นี่ที่ที่ทุกคนเห็นนี่คือแปลงมันสำปะหลังนะครับผมหญ้านี่คือคุมต้นมันสำปะหลังมิดเลยนะครับผมทุกคนเคยปลูกมันสำปะหลังแล้วเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหมครับก็คือพอปลูกแล้วทำหญ้าไม่ทันนะครับผมนี่ครับผม หญ้านี้ท่วมเต็มหมดทั้งแปลงเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่โตไล่กล้องให้ดูนะครับผมนี่ครับผมที่ที่เห็นนี่คือ ยอดหญ้าทั้งนั้นเลยนะครับผมเนี่ย นี่ครับผม ทุกคนเห็นใบมันสำปะหลังไหมฮะอันนี้คือใบมันสำปะหลังนะครับผมอันนี้คือ ยอดของต้นหญ้าหรือว่าต้นวัชพืชนะครับผม ก็จะขึ้นปะปนกันแบบนี้เลยนะครับผมก็ดูแทบไม่ออกเลยว่าอันไหนวัชพืช อันไหนมันสำปะหลังนะครับผมอันนี้มันสำปะหลัง นี่นี่มันสำปะหลังนะครับผม นี่ทุกคนแยกออกไหมฮะว่าไหนมันสำปะหลังอันไหนวัชพืช นี่นะครับผมมันสำปะหลังเราอยู่ตรงนี้นี่ครับผม นี่เห็นไหมฮะนี่เจอแล้วนี่นะครับผมนี่ใบมันสำปะหลังเขาอยู่ตรงนี้วัชพืชที่ขึ้นนี่มีหลายชนิดมากเลยนะครับผมมีทั้งใบแคบใบฟางนะครับผมแล้วก็มีหญ้าเถาด้วยนี่นะครับผม นี่มีหญ้าเถานี่เยอะแยะเลยนะครับผม หมามุ้ยก็มีนะครับผมแล้วก็เอ่ออันนี้เป็นหมามุ้ยนะครับผม นี่หมามุ้ยเยอะแยะเลยนี่นะครับผมเรียกว่าถ้าเจ้าของไร่ไม่รีบมาทำนี่พี่โตบอกว่างานนี้นี่คือเหนื่อยแน่นอนนะครับผม เจอหมามุ้ยเข้าไปนี่เหนื่อยแน่นอนนี่นะครับผมนี่ เถาเพียบเลยเถาหมามุ้ยเยอะแยะเลยนะครับผม แล้วก็พวกเถามันเสาก็มีนี่นะครับเยอะแยะเลย นี่ แล้วถ้าไร่มันสำปะหลังของเพื่อนๆเกษตรกรนะครับผมที่ปลูกมันสำปะหลังแล้วหญ้าหุ้มมิดมันสำปะหลังแบบนี้เราจะมีวิธีจัดการแบบไหนนะครับผมวิธีจัดการมีอยู่ สองวิธีนะครับผมวิธีที่หนึ่งก็คือ เราต้องใช้รถไถนาเดินตามไถแหวกนะครับผมหลังจากที่ไถแหวกเสร็จเนี่ยเราก็ค่อยหาพวกพวกมีดขอมีดเคียวครับผม มาเกี่ยวหญ้าบริเวณโคนมันที่อยู่บนหลังร่องนี้ออกนะครับผม ก็วิธีนี้ก็จะง่ายหน่อยนะครับผมส่วนในวิธีที่สองนะครับผมอันนี้ก็คือในกรณีที่เราไม่มีรถไถนาเดินตามนะครับผมเราไม่สามารถที่จะแหวกร่องได้เนี่ยเราก็ต้องใช้วิธีเอ่อเอามีดขอมาเกี่ยวนะครับผมเดี๋ยวพี่โตจะทำให้ดูว่าจะทำแบบไหนนะครับผมก็พี่โตจะใช้ขออันนี้นะครับผม ทำการเกี่ยว หญ้าที่อยู่ตรงบริเวณโคนมันสำปะหลังแล้วก็อยู่ในร่องเนี่ยออกให้หมดนะครับผม นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาทำไอ้แปลงนี้ดีกว่าตรงนี้หญ้ามันสูงแล้วก็หนาพระเขานะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะมาลงมือทำกันเลยนะครับผม นี่วิธีทำคือเอามีดนะครับผมเกี่ยวเข้าไปแบบนี้เลยนี่หวดไปเลยครับหวดให้มันขาดเลยนี่นะครับผม นี่ นี่นะครับผมพอพอเราเห็นต้นมันต้นนี้ใช่ไหมฮะเราก็ระวังแล้วก็เราก็เอามีดขอนะครับผมเข้าไปสอดแล้วก็กระชากมันออกมานี่นะครับผมหรือใครถ้าใครมีเคียวจะใช้เคียวก็ได้นะครับผมนี่เอามีดเอามีดขอปลายขอนี้นะครับผมเกี่ยวแล้วก็กระชากมันออกมานี่นะครับ นี่นะครับผม นี่แบบนี้นะครับอันนี้ต้นมันสำปะหลังนะฮะ เราเราเราอย่าให้โดนต้นมันสำปะหลังนะครับผมนี่เอาตะขอเอาขอสอดไว้แล้วก็เกี่ยวกระชากมันออกมานี่นะครับผม ข้างนี้ก็เหมือนกัน นี่นะครับผมเอาตะขอสอดเข้าไปแล้วก็เกี่ยวมานี่ครับ เดี๋ยวพี่โตจะทำการเอามีดเกี่ยวสักระยะหนึ่งนะครับผมเพื่อจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผมก็ทำเยอะก็คงไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวเจ้าของเขาว่าเอานะครับผมเพราะว่าไม่ได้บอกเขาด้วยนี่ก็ถือว่าพละการเหมือนกันนะครับผม ตอนนี้พี่โตก็ทำตัวอย่างให้ดูได้หน่อยหนึ่งแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า หลังจากที่เราใช้มีด ใช้มีดขอหวดวัชพืชออกไปนะครับผม มันจะเป็นอย่างไรบ้างนี่นะครับผมอันนี้ก็คือหลังจากที่เราใช้มีดหวดแล้วนะครับผมเราก็จะเห็นต้นมันโล่งๆแบบนี้นี่นะครับผมนี่ต้นมันเห็นไหมไม่รกแล้วนะครับผมจากตอนแรกนะครับผมนี่จากตอนแรกรกแบบนี้เลยเห็นไหมฮะ พอเราใช้มีดมีดขอหวดมันก็จะโล่งๆแบบนี้นี่นะครับผมเห็นไหมฮะ โล่งแล้วนี่นะครับผมนี่บริเวณท้องร่องโล่งแล้ว ต้นมันนี่ก็จะเห็นแล้วนะครับผมแต่ว่าสภาพของต้นมันนะครับผม หลังจากที่เขาโดนวัชพืชหุ้มนะครับผม จนมิดเลยเนี่ยจะสังเกตว่าต้นมันของเขานะครับผมต้นมันจะเล็กมากเลยเห็นไหมฮะ เล็กมากเลย ไม่อวบไม่อ้วนเลยเห็นไหมฮะมันจะเล็กๆเรียวๆยิ่งต้นนี้ยิ่งเล็กมากเลยเห็นไหมฮะ นี่ต้นมันสำปะหลัง นี่นะครับผมข้อเสียของการที่ปล่อยให้วัชพืชมาคุมต้นมันสำปะหลังนะครับผมถึงเขาจะไม่ตายเนี่ยแต่เขาก็ไม่สมบูรณ์เห็นไหมฮะต้นนี้จะเล็กมากเลย ถ้าเป็นช่วงนี้นะครับผมการกำจัดวัชพืชเนี่ยยังสามารถทำได้อยู่นะครับผมถึงแม้ว่าหญ้าเนี่ยมันจะรกหุ้มแบบนี้ แต่ว่าอย่าปล่อยให้นานกว่านี้นะครับผมถ้าปล่อยให้นานกว่านี้ โอกาสที่จะไม่ได้ผลผลิตมีสูงนะครับผมเพราะว่า เท่าที่พี่โตดูนะครับผมก็คือต้นมันสำปะหลังเนี่ยเล็กมากแล้วก็ไม่สมบูรณ์นะครับผม เรียกว่าถ้าปล่อยให้ช้ากว่านี้อาจจะไม่ได้ผลผลิตนะครับผม อาจจะเสียไปฟรีๆหนึ่งปีหลังจากที่เพื่อนๆเกษตรกรนะครับผมเกี่ยวหญ้าออกไปแล้วนะครับผมสิ่งที่จะทำต้องทำต่อไปนะครับผมนั่นคือการฉีดปุ๋ยทางใบช่วยนะครับผมเพราะว่าต้นมันสำปะหลังเนี่ยเขาต้นเขาไม่สมบูรณ์นะครับผมส่วนถ้าเราจะใส่ทางดินเนี่ยการใส่ทางดินนะครับผมเราจะใส่เนี่ย เราต้องรอให้วัชพืชเนี่ยเขาตายก่อนนะครับผมซึ่งวัชพืชเนี่ยเวลาที่เราใช้มีดเกี่ยวเนี่ยเกี่ยวแบบนี้นะครับผมเขาจะเหลือตอเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับผมว่าเขาจะเหลือตอแบบนี้ถ้าเป็นถ้าเป็นในลักษณะนี้นะครับผมเขาอาจจะไม่ตายนะครับผมถ้าไม่ตายเนี่ยเราก็จะมีวิธีกำจัดโดยการรอให้เขาแตกขึ้นมาก่อนนะครับผมแตกยอดขึ้นมาใหม่พอแตกยอดพอวัชพืชแตกยอดขึ้นมาใหม่เนี่ยเราก็ทำการฉีดยาฆ่าหญ้านะครับผมวิธีนี้ก็จะสามารถกำจัดวัชพืชได้เหมือนกันนะครับผม ส่วนยาที่พี่โตแนะนำให้ใช้นะครับผมก็จะเป็น กลูโฟซิเนตนะครับผม เพราะว่าต้นมันสำปะหลังของเราเนี่ยยังค่อนข้างที่จะเป็นมันเล็กอยู่นะครับผมใช้ยากลูโฟซิเนต น่าจะปลอดภัย มากที่สุดนะครับผม แล้วหลังจากที่เรา ฉีดพ่นปุ๋ยทางใบไปแล้ว แล้วก็ฉีดยาฆ่าหญ้าแล้ว ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการใส่ปุ๋ยทางดินนะครับผมขั้นตอนการใส่ปุ๋ยทางดินเนี่ยถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสำปะหลังเนี่ยเขาจะกลับมาแข็งแรงหรือไม่แข็งแรง ส่วนหนึ่งก็ขึ้นก็ขึ้นอยู่กับการใส่ปุ๋ยทางดินด้วยนะครับผมเพราะว่ารากเนี่ยเขาจะดูดกินธาตุอาหารได้เยอะกว่าทางใบนะครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ปุ๋ยทางดินด้วยนะครับผมหลังจากที่ฉีดฮอร์โมนแล้ว กำจัดวัชพืชแล้วฉีดยาฆ่าหญ้าเราก็ใส่ปุ๋ยทางดินช่วยอีกแรงหนึ่งนะครับผม ในคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นของเพื่อนบ้านเนี่ยแล้วด้วยความที่พี่โตเข้ามาทำคลิปให้ทุกคนดูเนี่ยก็ไม่ได้ขออนุญาตเขาด้วยนะครับผมแต่ก็คิดว่าคงไม่เป็นไรหรอกเจ้าของเจ้าของไร่คงไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าค่อนข้างจะค่อนข้างที่จะสนิทสนมกันอยู่นะครับผมคิดว่า คิดว่าน่าจะไม่ไม่แจ้งตำรวจจับนะครับผมเพราะถ้าแจ้งตำรวจจับนี่คือ ติดคุกอย่างเดียวเลยนะครับผมเพราะว่าคงคงไม่มีเงินไปประกันตัวแน่นะครับผมถ้าเพื่อนๆเห็นพี่โตหายไปไม่ได้โพสต์คลิปลงใน YouTube เป็นเวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์กว่าๆนะครับผมก็ น่าจะให้เดาได้ว่าน่าจะถูกเจ้าของไลฟ์แจ้งจับนะครับผมเพราะว่าข้อหาบุกรุก นี่นะครับผม <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมอยากให้ทุกคนได้เห็นภาพก็เลย เข้ามาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนะครับผมการทำคลิปในลักษณะแบบนี้พี่โตมองว่ามันมีประโยชน์นะครับผมเพราะว่า ก็น่าจะมีเพื่อนๆเกษตรกรบางท่านนะครับผมที่ปลูกมันสำปะหลังแล้วทำหญ้าไม่ทันพอทำหญ้าไม่ทันเนี่ยมันก็จะเกิด เกิด เขาเรียกว่าหญ้าเนี่ยมันจะหุ้มมิดต้นมันสำปะหลังแบบนี้นะครับผมวิธีแก้ก็ทำเหมือนพี่โตนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าใครสงสัยอะไรหรือว่ามีเรื่องที่อยากจะสอบถามพี่โตก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมพี่โตยินดีที่จะตอบทุกคำถามนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ